สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแจ้งอาการ Nissan Sylphy นะครับใครเจออาการนี้นะครับ แอร์เย็นข้างเดียว นะครับ วิธีเช็คด้วยตัวเอง หรือจะบอกเลยว่าอ่าปัญหามันจะคือไหนนะครับ ถ้าอยู่ในรถแอร์เย็นฝั่งเดียวนะครับอ่าอันแรกถ้าเช็คด้วยตัวเอง ให้ท่าน มาจับดูสายตรงนี้ก่อนเห็นไหม เปิดแอร์นะ ถ้าตรงนี้มีเหงื่อเย็นปกติแบบเนี้ยมีน้ำแบบเนี้ย ก็เป็นที่ servo หรือตัวปรับอุณหภูมินะครับ จะมีซ้ายมีขวามีลมนอกนะครับ มีลมบนลมล่างนะครับ ตัวนี้ อาการชอบเสีย ถ้าน้ำยาเต็มนะ น้ำยาเต็มก็คือติดเครื่องเปิดแอร์ผมบอกเลย แต่ถ้าอ่าเขาเรียกอะไร สายตรงเปิดแอร์แล้ว สายตรงนี้ไม่เย็นหรือเย็นเอื่อยๆก็ให้มาดูที่ตู้แอร์ เนี่ยตู้แอร์เนี่ย ถ้าน้ำยาบกพร่องหรือน้ำยาเหลือไม่เต็มระบบ แอร์จะเย็นข้างเดียวทันทีนะครับ แยกให้ออกนะครับ Nissan Sylphy นะครับใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ Sylphy เช็คด้วยตัวเอง นะครับผมก็คือ ถ้าเย็นข้างเดียวก็มีหลักๆก็มีสองตัวนี้ ตู้แอร์กับ อ่า servo นะครับถ้าน้ำยาเต็มอย่างที่ผมบอกเช็คด้วยตัวเองก็คือ อ่าไปจับดูเปิดแอร์เปิดสายดูถ้าเย็นเจี๊ยบก็แสดงว่าเปลี่ยนตัวนี้นะครับฝั่งไม่ว่าฝั่งซ้ายจะเย็นฝั่งขวาจะไม่เย็น หรือฝั่งขวาเย็น ฝั่งซ้ายจะไม่เย็น ก็ให้ดูตัวนี้เลยเปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับ ส่วน อ่าเขาเรียกอะไรถ้าน้ำยาบกพร่อง นะครับ ก็จะเย็นข้างเดียวนะครับ ก็เป็นที่รั่วซึมนะไปตรวจเช็คดูซึมรั่วซึมคันนี้ก็ตู้แอร์รั่วนะครับ ก็เย็นข้างเดียวนะครับอ่ะโอเคใครใช้ Nissan Sylphy อยู่นะครับเออโอเค ก็หลักๆการก็จะประมาณนี้หรือว่าเป็นช่างเองนะครับ อย่างงอย่าหลงนะครับ บางคันนะครับ เปลี่ยนตู้ไปแล้วแอร์ก็ยังเย็นข้างเดียวอยู่ ก็มีนะครับ เป็นเจ้าของรถก็คือเราต้องรู้ด้วยว่า ไอ้ servo น่ะเราเสียได้นะครับ บางทีก็มีข้อถกเถียงกันเนาะว่าฉันทำแล้วฉันแก้แล้วทำไมไม่หายทำไมต้องมาเปลี่ยนตัวนี้อีกนะครับ เพราะว่าอ่าปกติก็คือบางทีก็มีมาเลยสองอาการอย่างคันนี้มีมาเลยสองอาการ นะครับ ก็เปลี่ยนคู่ไปเลยจบนะครับ โอเคครับแอร์ Nissan Sylphy แอร์เย็นข้างเดียว ก็ตามที่คลิปแนะนำเลยครับผมโอเคครับ